สมมุติว่าคุณกำลังเดินทางผ่านดินแดนที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังโบราณ เมื่อคุณหยุดดูแห่งหนึ่ง คุณตัดสินใจเข้าไปสำรวจภายใน และที่นั่นคุณพบสิ่งที่น่าสนใจ บางอย่างที่เป็นจารึก โดยธรรมชาติแล้วคุณย่อมอยากรู้ว่ามันหมายความว่าอย่างไร แต่ถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนตัวเขียนมากเพียงใด คุณก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร และคุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำเป็นชุดตัวอักษรแบบไหน ตอนนี้คุณจะทำอย่างไร การเขียนอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติ แม้ว่าคุณจะมีความจำที่เป็นเลิศราวกับช้าง แต่การเขียนช่วยให้คิดความถูกจัดเก็บ และส่งต่อไปยังผู้อ่านในวัน เดือน ปี และแม้กระทั่งหลายสหัสวรรษในอนาคต แต่มีข้อแม้คือ คนในอนาคตเหล่านั้นยังต้องสามารถอ่านสัญลักษณ์ที่คุณเขียนไว้ตั้งแต่แรกได้ด้วย กองกำลังทางภูมิรัฐศาสตร์นับไม่ถ้วนทำให้ภาษาเปลี่ยนไป กลายพันธุ์ เปลี่ยนระบบการเขียน และล้มหายตายจากไป ผลที่ตามมาคือ ระบบการเขียนจำนวนมากของโลกถูกลืมเลือนไปอย่างง่ายดาย และกลายเป็นสิ่งที่อ่านไม่ออกสำหรับคนในยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม ชุดตัวอักษรบางอย่างได้รับการถอดรหัส และไขปริศนาจนกลับมาอ่านได้อีกครั้ง แล้วคุณจะทำให้ชุดตัวอักษรที่ถูกลืมเลือนไปนานกลับมาอ่านได้อีกครั้งได้อย่างไร หากคนที่รู้วิธีอ่านคนสุดท้ายได้จากไปนานแล้ว เป็นไปได้ด้วยการสนับสนุนจาก Skillshare กลับไปที่นักสำรวจผู้กล้าหาญของเรา สมมติว่าพวกเขามีใจรักในด้านภาษา และตัดสินใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสัญลักษณ์เหล่านี้ โดยจดบันทึกลักษณะของมัน และรีบกลับไปด้วยความตื่นเต้นเพื่อพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับชุดตัวอักษรโบราณที่สาบสูญนี้ แต่มันไม่ง่ายอย่างนั้น และโดยที่นักวิจัยผู้มุ่งมั่นของเราไม่รู้เลย โครงการนี้อาจต้องใช้เวลากว่า 300 ปีกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวนะ อะไรนะ การถอดรหัสระบบการเขียนที่ถูกลืมไปนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณไม่มีศิลาจารึกขนาดใหญ่ไกลๆที่มีการแปลไว้ให้ อาจเป็นเรื่องที่ยากมาก และในบางกรณีอาจเป็นไปไม่ได้เลย
However,
ตัวอย่างเช่น อักษรรองโกรองโกแห่งเกาะอีสเตอร์ มีชื่อเสียงจากการที่ไม่เคยถูกถอดรหัสได้เลย และอาจจะยังไม่สำเร็จไปอีกนานเนื่องจากปัจจัยหลายประการ แต่ก็ยังเป็นไปได้ที่จะถอดอักษร transliterate ชุดตัวอักษรอื่นๆ เช่นอักษรรูปลิ่ม ซึ่งเป็นระบบการเขียนที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ได้รับการถอดรหัสสำเร็จผ่านกระบวนการที่ยาวนานและยากลำบาก ดังนั้นสิ่งที่เราควรตั้งคำถามจริง ๆ คือ อะไรที่แยกชุดตัวอักษรแบบรองโกรองโก ออกจากชุดตัวอักษรแบบอักษรรูปลิ่ม หรือพูดอีกอย่างคือ แทนที่จะถามว่าคุณถอดรหัสชุดตัวอักษรอย่างไร อาจต้องถามว่าชุดตัวอักษรนั้นถอดรหัสได้ตั้งแต่แรกหรือไม่ บางทีเรื่องราวการถอดรหัสอักษรรูปลิ่มอาจช่วยเราได้ที่นี่ นานมาแล้วเท่าที่เรื่องราวที่บันทึกไว้จะย้อนไปได้ อักษรรูปลิ่มน่าจะเป็นรูปแบบการเขียนแรกที่มนุษย์ใช้ โดยใช้ตั้งแต่ปลายยุคทองแดงจนค่อยๆเสื่อมความนิยมลงในราวคริสตศตวรรษที่ 1 ได้รับตำแหน่งระบบการเขียนที่ถูกใช้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ โดยถูกใช้มานานกว่า 3,300 ปี ทว่าหลังจากนั้นมันกลับถูกลืมเลือนไปเกือบ 2,000 ปี ต่อมาไม่นานนัก นักเดินทางชาวยุโรปและอาหรับในศตวรรษที่ 17 และ 18 มักจะเดินทางผ่านเมืองโบราณเพอร์เซโพลิส ซึ่งพวกเขาได้สังเกตเห็นจารึกแปลกๆในแผ่นดินเหนียว ทั้งหมดทำจากรูปทรงลิ่มที่แตกต่างกันหรืออักษรรูปลิ่ม นักเดินทางในศตวรรษที่ 17 อันโตนิโอเดกูเอวา และเซอร์โทมัสเฮอร์เบิร์ต แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พยายามถอดรหัสชุดตัวอักษร แต่พวกเขาสังเกตเห็นว่าชุดตัวอักษรนี้เขียนจากซ้ายไปขวา และเป็นตัวแทนของคำและพยางค์มากกว่าที่จะเป็นเสียงเดี่ยวๆ
ระบบการเขียนไม่เพียงแต่แตกต่างกันในเรื่องวิธีที่พวกมันแสดงแทนเสียง หรือเสียงที่พวกมันแสดงออกมาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโครงสร้างด้วย ผมเคยพูดเรื่องนี้ในวิดีโอก่อนๆ ดังนั้นผมจะไม่ใช้เวลานานนัก แต่ในขณะที่เราอาจเรียกมันว่าการถอดรหัส การถอดรหัสระบบการเขียนไม่ได้เหมือนกับการถอดรหัสลับ ที่อันนี้หมายถึง A อันนี้หมายถึง B และอันนี้หมายถึง C เพราะระบบการเขียนที่แยกต่างหากอาจไม่มีตัว C ที่เทียบเท่ากัน หรือบางทีมันอาจเป็นระบบที่ไม่มีการเขียนสระเลย หรืออาจเป็นอักษรภาพแทนคำ เช่นภาษาจีน และดังนั้นสิ่งที่ถูกเขียนจึงมีความเกี่ยวข้องเพียงเล็กน้อยกับสิ่งที่พูดออกมา อย่างไรก็ตาม เคล็ดลับหนึ่งที่คุณสามารถใช้เพื่อระบุเป็นชุดตัวอักษรประเภทใด คือการนับจำนวนตัวละครที่ไม่ซ้ำกัน หากมันมีเพียงไม่กี่ตัว มันก็น่าจะเป็นอับยัด หากมีเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย ก็น่าจะเป็นชุดตัวอักษร เพิ่มขึ้นอีกก็น่าจะเป็นอักษรพยางค์ และหากมีอักขระที่เป็นเอกลักษณ์นับร้อยหรือนับพันตัว มันก็น่าจะเป็นอักษรภาพแทนคำมากที่สุด แต่อย่างไรก็ตาม วิธีนี้มีปัญหาบางประการ ประการแรกคือ คุณจะนับอะไรเป็นอักขระที่เป็นเอกลักษณ์ รูปสัญลักษณ์ 2 อันนี้เป็นอักขระ 2 ตัวที่แตกต่างกัน หรือเป็นอักขระตัวเดียวกันที่เขียนใน 2 วิธีที่แตกต่างกัน ดังนั้นเคล็ดลับนี้อาจเป็นการเริ่มต้นที่ดีในบางกรณี แต่อย่าคาดหวังว่ามันจะพาคุณไปได้ไกลนัก บริบทและปริมาณก็มีความสำคัญเช่นกัน มันไม่ช่วยอะไรมากนัก หากคุณมีจารึกเพียงไม่กี่ชิ้นที่กระจัดกระจายอยู่ ดังเช่นกรณีของรองโกรองโก ซึ่งเรามีจารึกเพียงไม่กี่ชิ้นทำให้การถอดรหัสทำได้ยากมากหากไม่มีบริบทใด ๆ เมื่อต้องถอดรหัสชุดตัวอักษรที่ไม่รู้จัก คุณต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดเท่าที่หาได้ และสิ่งหนึ่งที่อาจช่วยได้คือการรู้ว่าคุณกำลังมองอะไรอยู่ เช่นป้ายหลุมศพ อาจมีชื่อ วันที่ คำจารึกหน้าศพ หรือคำเตือนถึงผู้ที่เดินผ่านไปมา แต่คงไม่มีอะไรอื่นมากนัก ตัวอย่างเช่น หลุมศพชาวอียิปต์โบราณ อาจไม่มีสูตรทำคอนดอกเขียนไว้บนนั้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าวัฒนธรรมนั้นๆ ปฏิบัติต่อความตายอย่างไร และผู้ตายมีความสำคัญเพียงใด
กลับมาที่เรื่องราวของเรา ในปี 1767 คาสเตน นีบู ได้นำสำเนาจารึกที่เขาพบกลับมาอย่างยุโรป ซึ่งเขาได้ระบุอักษรรูปลิ่ม 3 รูปแบบที่แตกต่างกัน ได้แก่ เปอร์เซียโบราณ บาบิโลน และอิลาไมต์ เมื่อพบว่าเปอร์เซียโบราณดูง่ายที่สุด เขาจึงระบุสัญลักษณ์ที่แตกต่างกัน 42 ตัวในชุดตัวอักษร ซึ่งบ่งชี้ว่ามันน่าจะเป็นรูปแบบชุดตัวอักษร ในปี 1798 โอลาฟ แกร์ฮาร์ด ไทเซนได้ศึกษาการค้นพบของนีบู โดยสังเกตว่าลิ่มที่เฉียงนั้นต้องเป็นตัวแบ่งระหว่างคำ และยังสังเกตเห็นชุดอักขระ 7 ตัวที่ปรากฏขึ้นบ่อยครั้ง อย่างไรก็ตาม จุดที่เขาพลาดไปคือการอนุมานว่าจารึกนั้นเป็นของกษัตริย์แห่งจักรวรรดิพาเทียน แทนที่จะเป็นจักรวรรดิอะคีเมนิดยุคก่อนหน้า ตามที่บิชอปฟรีดริก มุนเตอร์ตั้งสมมติฐานไว้ ซึ่งเป็นความแตกต่างทางประวัติศาสตร์ประมาณ 500 ปี พื้นฐานคือ หากมีชื่อเขียนอยู่ในจารึกเหล่านั้น เขาก็แค่คิดถึงชื่อที่ผิดคน
มุนเตอร์ได้ปรับปรุงงานของไทเซนโดยสังเกตว่าคำหนึ่งมักจะปรากฏที่ต้นประโยค และแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้จะปรากฏบ่อยเพียงใด เขาจึงเสนอว่ามันต้องเป็นคำยกย่องบางอย่างที่อ้างถึงกษัตริย์ หรือราชาเหนือราชา King of Kings เขาเดาว่าคำนี้น่าจะออกเสียงคล้ายกับคชยาธิยะ ซึ่งเป็นคำที่เกี่ยวข้องกับคำในภาษาอื่นๆ เช่นภาษาสันสกฤต ขัตระ ที่แปลว่าอำนาจหรือการปกครอง ดังเช่นวรรณะผู้ปกครองของฮินดูที่รู้จักกันในชื่อ กษัตริยะ ผมขอโทษด้วยครับ ผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ผมยังคงรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่เห็นคำและภาษาที่เกี่ยวข้องกันในลักษณะนี้ จอร์จ ฟรีดริก โกรเทเฟน ยังตั้งข้อสังเกตอีกว่า ลำดับทั้งหมด หากจารึกในภายหลังเชื่อถือได้ ควรจะเป็นชื่อกษัตริย์ กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ราชาเหนือราชา พระบิดาของกษัตริย์ โดยสังเกตว่าพระบิดาของกษัตริย์องค์หนึ่งไม่มีตำแหน่งกษัตริย์ด้วยตัวเอง โกรเทเฟนจึงเดาได้อย่างถูกต้องว่า ประโยคนี้หมายถึงกษัตริย์ดาริอัสมหาราช และพระบิดาที่ไม่ใช่กษัตริย์คือฮิสตาสเปสหรือดารายาวุช และพระบิดาวิสตาสปา ด้วยเหตุนี้เขาจึงสามารถแปลประโยคนี้ได้ว่า ดาริอัส กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ราชาเหนือราชา กษัตริย์แห่งนานาประเทศ บุตรแห่งฮิสตาสเปส อาคิเมนิด ผู้สร้างพระราชวังแห่งนี้ และจากที่นั่นเขาก็ได้พบชื่ออื่นๆ เช่น เซอร์ซีส ไซรัส และแคมไบซีส ทั้งหมดนี้โดยที่เขาไม่รู้ภาษาเปอร์เซียเลย ด้วยการสนับสนุนเพิ่มเติมจากนักงือไวยากรณ์ชาวฝรั่งเศสและเยอรมันอีกหลายท่าน อักษรรูปลิ่มเปอร์เซียโบราณก็ได้รับการถอดรหัส โดยเผยให้เห็นว่ามันเป็นอักษรกึ่งพยางค์ semi-syllabary แม้ว่าในตอนแรกชุมชนวิชาการจะกังขาในค้นพบของโกรเทเฟนก็ตาม อย่างไรก็ตาม ในปี 1823 จากการเคลัสสองภาษา ซึ่งอุทิศให้เซอร์ซีสที่ 1 ทั้งในอักษรรูปลิ่มเปอร์เซียโบราณ และอักษรฮีโรกริฟิกอียิปต์ที่เพิ่งถูกถอดรหัสไปไม่นาน ทำให้พวกเขามีโอกาสยืนยันสิ่งที่โกรเทเฟนค้นพบจากการคาดเดา ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยที่การค้นพบเหล่านี้ยังช่วยถอดรหัสอักษรรูปลิ่มอิลาไมต์และอัคคาเดียนได้ด้วย แม้ว่าภาษาเหล่านี้จะใช้ชุดตัวอักษรเป็นแบบอักษรพยางค์หรืออักษรภาพแทนคำหรือแม้แต่ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน โดยส่วนใหญ่ได้รับความช่วยเหลือจากจารึกเบฮิสตูนสารภาษา
แม้ว่าการรวบรวมตัวอย่างอักษรรูปลิ่มจะทำได้ยาก เนื่องจากแผ่นจารึกบางส่วนแตกหักและกระจายไปตามทวีปต่างๆ หรือถูกขุดขึ้นมาอย่างไม่เหมาะสม หรือผิดกฎหมายจนไม่สามารถจัด ทำแคตตาล็อกได้อย่างถูกต้อง
The land of Mesopotamia gave birth to the earliest forms of writing.
แต่การถอดรหัส รูปแบบต่างๆ ของอักษรรูปลิ่มได้มอบ ขุมทรัพย์แห่งความรู้เกี่ยว
Yet, as we examine these undeciphered
กับอารยธรรมแรก ๆ ของเรา
Found in the Balkans, the Vinča tablets feature symbols that some scholars argue predate even the Sumerian cuneiform.
รวมถึงตำนานน้ำท่วมโลกฉบับที่ มีอายุ 4,500 ปี ซึ่งบรรยายถึงโนอาห์ใน ชื่อสุเมเรียนว่าอุตตนพิชทิม เนื่องจากประวัติศาสตร์อันยาวนานและการใช้งานที่แพร่หลายทั่วเมโสโปเตเมีย ไปจนถึงตุรกีและอิหร่านในปัจจุบัน จารึกอักษรรูปลิ่มจึงไม่ใช่เรื่องหายาก นัก โดยเฉพาะในด้าน
The Elamite script begins to shift,
บริบท ซึ่งน่าเสียดายเป็นสิ่งที่เราไม่มี ในชุดตัวอักษรที่ยังถอดรหัสไม่ได้
revealing the first signs of Linear A.
อื่นๆ แล้วยังมีชุดตัวอักษรที่ยังถอดรหัสไม่ได้อื่นใดอีกบ้างที่รอคอยการถอดรหัส ก็มีอักษรบินชา หรือยุโรปโบราณ อักษรอินดัส หรือฮารัปปา อักษรโปรโตอิลาไมต์ อิลาไมต์โบราณ ลีเนียเอ แผ่นจารึกไฟสโตส ต้นฉบับไวนิช รหัสลับโรฮอง และแน่นอนว่ารองโกรองโก แต่ขอเตือนไว้ก่อนว่าระบบการเขียนเหล่านี้บางส่วนอาจไม่
From the Voynich manuscript to the Rohonc Codex, we finally arrive at the enigmatic Rongorongo.
เป็นมิตรต่อการถูกถอดรหัสนัก ว้าววิดีโอนี้ดูเหมือนจะเป็นงานที่ทำออกมาได้แย่และขี้เกียจที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย จริง ๆ นะ แม้แต่ผมยังทำวิดีโอได้ดีกว่านี้เลย ถ้างั้นก็ทำสิ อะไรนะ การทำวิดีโอเพื่อการศึกษาบน YouTube ทุก ๆ 2 สัปดาห์เป็นงานที่หนักมากหากต้องทำคนเดียว ดังนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ดีกว่าผม ก็พิสูจน์สิ รอเดี๋ยวๆ แต่ผมไม่รู้วิธีทำนี่นา
แต่ผมยังไม่รู้จะเริ่มยังไง
โชคดีที่คุณมีสปอนเซอร์ของเรา Skillshare โอ้ไม่ใช่สิ ผมขอโทษ ผมเพิ่งได้ดูวิดีโอที่คุณทำไว้ตั้งแต่ปี 2018 เอง